สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับไออีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดกลางสัปดาห์ของไอเองนะคะ เช่นเคยนะคะ วันหยุดแบบนี้ไอก็เป็นคนที่จะชอบหาอะไรทำทานเองอะค่ะ ก็เช่นเคยเปิดไปดูคลิปคนเกาหลีอะค่ะ เขาก็กินต๊อกโบกีใช่ไหมไอก็ไม่มีแป้งต๊อกในช่อง freeze ค่ะ ก็เลยจะทำเอง คราวนี้ก็ไปดูสูตรในช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ เขาทำด้วยแป้งข้าวเหนียว อีกช่องหนึ่งทำด้วยแป้งข้าวเจ้า ไอก็เลยอยากลองสูตรที่ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ก็เลยเอาแป้งข้าวเจ้าประมาณ 120 กรัมมาผสมน้ำร้อนในปริมาณเท่าๆกันเนี่ยค่ะ 120 กรัม แต่พอผสมไปแล้วแป้งมันเหลวเกินไป ไอก็เลยเติมแป้งลงไปอีกถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็นวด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 นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเราจะเอาแป้งข้าวเจ้าที่เรานวดเสร็จแล้วเนี่ยไปนึ่งนะคะ ตามสูตรเขาบอกนึ่ง 25 นาที แต่ไอคิดว่าไอนึ่งประมาณ 15 นาทีนี่แหละค่ะทุกคน ก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาแป้งอ่ะมาคลึงมานวดแล้วก็ ตัดออกมาเป็นเส้นนะคะ ตัดออกมาเป็นชิ้นๆ ทีนี้ทุกคนลองตามไปดูนะคะว่ามันจะทุลักทุเลแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไอเอาแป้งไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่งใส่หวดข้าว เราจะนึ่ง เดี๋ยวจะตั้งเวลา 25 นาที เอาสัก 20ก็พอ สวัสดีค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะว่าวันนี้แป้งต๊อกของไอมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ ว่าไอดูสูตรจาก YouTube เนี่ยมันมีหลายช่องนะคะ บางช่องเนี่ยเขาใช้แป้งข้าวเหนียว แต่ว่าไอเจอช่องเนี้ยเขาใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่า texture ของมันจะเป็นยังไงเนาะ มาลุ้นกันค่ะ อีกสักประมาณไม่ถึง 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวก็จะเสร็จละ
ตอนนี้นะคะนึ่งแป้งไป 15 นาทีไอมีความรู้สึกว่าไอจะพอแล้วนะคะ คือยังไม่ได้เปิดดูนะ แต่รู้สึกว่าแป้งของเราเราไม่ได้ใช้ตามสูตรนะคะ เราใช้น้อยกว่าสูตร เพราะนั้น คิดว่าจะนึ่งแค่นี้แหละ <laughs> แล้วตามสูตรเราจะต้องนวดแป้งตอนที่แป้งเนี่ยยังร้อนๆอยู่นะคะ แต่ด้วยความที่มันร้อนนี่แหละ แป้งตัวนี้มันก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าจากประเทศไทยนะคะ หมายถึงว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของเมืองไทย ทำยังไงดี ใช้ ลองใช้ไอ้นี่ดูค่ะ ทัพพีไม้เนาะ
มันจะมีข้อระวังนะคะทุกคนก็คือว่า เราควรจะมีใส่เสื้อผ้าสีขาวนะ ในการที่ทำงานกับพวกแป้งเนี่ยนะคะ เพราะไอเห็นแบบเหมือนเส้นใยสีดำๆจากเสื้อไอนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้ระวังนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้คือเราไม่ได้ทำขายไง เราทำกิน เนี่ยทุกคนแป้งข้าวเจ้าไม่ข้าวเจ้าเวลานึ่งแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้นะคะทุกคนอาจจะทำอย่างนี้ เพื่อให้แป้งมัน เย็นตัวแล้วนวดได้ค่ะ มาถึงตรงจุดนี้เนี่ยไอคิดว่าไอไม่น่าจะได้กินแป้งต๊อกค่ะวันนี้เพราะว่ามันนวดยากมากๆเลยทุกคนคือแบบ เหมือนแป้งมันแข็งมันนวดไม่ลงอะค่ะอาจจะเป็นว่าไอนึ่งสุกเกินไปหรือเปล่าหรือว่านึ่งไม่สุกเงี้ยค่ะ
ไม่รู้ว่านึ่งแป้งไม่ค่อยสุกหรือ สุกเกินไปนะคะทุกคนคือมันนวดยากมากเลยไอก็เลยเอาลงไปนึ่งเพิ่มอีกนิดหน่อยให้มันมีความร้อนเพื่อที่จะให้นวดได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้ไอลองนวดแบ่งมานวดส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ทำเป็นเส้นนะคะทุกคน เนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูแป้งก้อนนี้นะคะที่ไอเอาลงไปนึ่งใหม่นะคะ รู้สึกว่ามันจะนวดง่ายขึ้นค่ะ แป้งมันจะนิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวไอก็จะนวดนวดนวดให้มันเนียนนิดนึงนะคะแล้วก็จะทำเป็นเส้นๆแล้วก็ตัดค่ะทุกคนมันยากมากๆเลยค่ะ <laughs> แต่ก็เตรียมไว้แล้วว่าถ้ามันไม่ได้ก็คือทิ้งเท่านั้นเองค่ะ
เนี่ย มันมืดเนาะ
ส่วนนี้ก็คือแป้งก้อนสุดท้ายนะคะที่ไอเอาไปนึ่งใหม่เนาะก็เอามานวดคลึงนะคะพยายามที่จะนวดให้มัน เนียนที่สุดนะคะทุกคน ก็ <laughs> รู้สึกว่าไอจะ สู้ไม่ไหวนะคะคือแป้งมันมีความแบบบอกไม่ถูกค่ะมันนวดยากจริงๆค่ะทุกคน นะคะ ก็เนี่ยค่ะพยายามคลึงคลึงออกมาให้มันเป็นเส้นแล้วก็ ตัดตัดตัดเป็น ชิ้นความยาวนะคะประมาณตามที่เราต้องการละค่ะสั้นหรือยาวแค่ไหนก็ตามที่เราต้องการเลย
ทุกคนนี่คือตัดเสร็จแล้ว <laughs> หน้าตาวันนี้มันกระปูดกระเปี้ยวมากเลยเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวเราจะทำต๊อกบกกีแบบง่ายๆนะคะ นี่ ใส่กระเทียมแล้วก็ ขิง แล้วก็ซอส โคชูจัง ซอสก็จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยว จะต้องไปซื้อ โอเค ใส่ซอสพริกลงไปเพิ่ม โอเค ทำแบบง่ายๆ ใส่พริกป่นเกาหลีลงไปเพิ่ม น้ำตาลทรายแดง ซอสถั่วเหลือง น้ำมันงา
ดูทุกคน ไอชิมรสแล้วนะคะ ดูจืดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใส่รสดีสักประมาณนี้ค่ะ ปลายช้อนนะคะ ปลายช้อนชา อาจจะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ ให้มันแบบต้นหอมมันสุกๆ แล้วก็จะได้หวานๆนะคะ แป้งต๊อกของเราค่ะ จะมาดูว่าแป้งต๊อกมันจะสุกหรือเปล่า <laughs> มาลุ้นกันค่ะ โอ๊ย กระเด็นกระดอน ใส่หมดนี่เลย กินไม่ได้ก็ <laughs> กินไม่ได้ก็ทิ้งนะทุกคนนะ <laughs> จริงๆมันจะต้องใส่น้ำเชื่อมนะ น้ำเชื่อมที่แบบทำจากผลไม้อะค่ะ แต่ไอไม่มีนะ อันนี้พอไอตัวแป้งต๊อกเนี่ยตอนทำเสร็จอะไอเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้เป็นชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย แล้วก็วันนี้อาจจะใส่ลูกชิ้นปลานะคะ เดี๋ยวไอจะใส่ทีหลังค่ะทุกคน เพราะว่าลูกชิ้นปลามันสุกง่ายนะคะ เราต้มแป้งต๊อกก่อน ต้มแป้งต๊อกไปสัก 5 นาที 6 นาทีก่อน โอเค ถึงเวลาเอาลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นของเราจะกระเด็นโดนไอ้นี่ไหม น้ำแกงก็เริ่มแบบไอ้นี่แล้วนะ เริ่มเหนียวเหนียวข้นๆแล้ว เพราะว่าแป้งต๊อกมันเริ่มสุกนะทุกคน มาจ้ะทุกคน เราจะมาชิมต๊อกโบกีนะคะ แป้งต๊อกทำเอง มาดูว่ามันจะได้ texture แบบที่เราซื้อมาจากร้านหรือเปล่านะคะ มาทุกคน ก่อนอื่นอะเราต้องชิมแป้งต๊อกก่อนนะคะ ท่าทางมันจะไม่เหนียวนุ่มแบบที่เราซื้อนะ คือไอจะบอกว่าบางช่องเนี่ยเขาจะใช้แป้งข้าวเหนียวทำ แต่ช่องเนี้ยที่ไอทำตามเขาอะเป็นแป้งข้าวเจ้าทุกคน แป้งสุกนะ แต่มันไม่มีความแบบ หนุบหนุบเหมือนแป้งต๊อกที่ไอซื้อจากที่เขาส่งมาจากเกาหลีนะ พอทานได้ทุกคน แต่จะให้อร่อยเหมือนแบบ original เลยไม่ใช่ หรือว่ามันจะต้องผสมแป้งข้าวเหนียวไม่แน่ใจนะ แต่รสชาติดีหมายถึงว่ารสชาติแบบมันดูดน้ำ ซอสเข้าไปไง อร่อย น้ำข้นมาก หอม ทั้งขิงทั้งกระเทียม ร้อน แป้งต๊อก ขาดความหนุบนะทุกคน ความหนุบไม่มี แต่ว่ามันก็ได้ texture แบบ ตุ๊บๆนะ แต่มันจะต้องมีความแบบสู้ฟันน่ะ ไม่เลว เดี๋ยวอาจจะหาสูตร ใหม่ๆนะคะ ขออนุญาตไป ทานต่อนะคะ พอดีไอรอข้าวสวยอยู่ มันไม่เร็วนะ ไปแล้วทุกคน อร่อย คือซอสที่ไอปรุงอร่อยมากเลยทุกคน แต่แป้งต๊อกของไอขาดความหนุบ ขาดความเหนียวหนุบนะคะ ซึ่งไอก็จะหาสูตรต่อไป จะต่อสู้ต่อไปค่ะ <laughs> ร้อนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไอจะไปทานต่อกับข้าวสวยด้วยนะคะ วันนี้ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ซดน้ำนี่มีแรงมากเลยทุกคน วันนี้ไม่ใส่ผักกะหล่ำปี แซ่บ <laughs>